สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็เขาตั้งหลักร้อยนะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งหลักร้อย มาเลขคู่นะครับ เลขคู่คือเลข6กับ2นะครับเนาะ ครับผม ก็เข้ามาที่เลข2นะครับเนาะ ส่วนหลักหน่วย ก็ เข้ามา สูตรเดียวนะครับเนาะ หลัก10ชน4สูตรเข้ามา3สูตรครับเนาะ อันนี้หลักหน่วยนะครับพี่น้อง หลักหน่วย เข้ามาที่เลข1เลยพี่น้อง ครับผมจับ นี่มาที่เลข1พี่น้อง แต่ว่าชน4สูตรบ่เข้าเลยพี่น้องนะ สูตรนี้ก็เข้าครับ สูตรนี้เข้ามาที่เลข1ครับพี่น้อง เข้ามาที่เลข1หลักหน่วย แล้วก็สูตรนี้ เข้ามาที่เลข1ครับพี่น้อง เดี๋ยวงวดนี้ ผมสิส้นให้3สูตรนะครับพี่น้อง ส่วนสูตรนี้ หลุดพี่น้อง เพราะงวดที่ผ่านมา ก็หลุดคือกันครับพี่น้อง อันนี้เลขสีนี่ ผมปรับไปซื้อ ผมบ่น่าเอามาชนเลยครับ น่าสิพักไว้ก่อน วันนี้ผมเลยเอา มาชนให้พี่น้องเบิ่ง มันก็หลุดอีกครับหลุดอีก เพราะว่าหลักหน่วยมันมาหนึ่งเนาะครับเนาะ วันนี้งวดนี้ผมสิชนแค่3สูตรแล้วครับพี่น้อง ก็คือสูตรนี้ สูตรที่เข้ามา ต่อเนื่อง ส่วนสูตรนี้สิพักไว้ กันงวดที่ผ่านมา ผมชน3สูตรที่มันเข้ามานะครับเนาะ ผมมาปรับสูตรนี้1แล้วก็สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะคิดชน3สูตรได้พี่น้องนะ ว่ามันสิเข้าบ่ แต่ว่าก็มันเข้ามาต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง การผมชนสูตรนี้ 3สูตรนี้ มันก็สิมีติดเลขหนึ่งนำนะครับพี่น้อง ก็สิมี1 1 2มันก็สิมี1 2 6 7 5 7 5แล้วก็สูตรคู่คี่ มันสิเป็นคี่นะครับมันก็สิได้แค่1 7 5ครับพี่น้อง ชน3สูตร สูตรคู่คี่มันได้คี่นะครับงวดที่ผ่านมา พลาดโอกาสไปครับพี่น้อง แล้วสำหรับงวดนี้ผมสิชน1สูตร2สูตร3สูตร แล้วก็ตัดด้วยสูตรคู่คี่นะครับพี่น้อง ส่วนหลักร้อย หลักร้อยมาเลขคู่นะครับเนาะ มันได้3ตัว หลักร้อยชน4สูตรครับ เดี๋ยวเอาไหมนะครับเนาะ เลขออก221ครับ ก็ ผมว่ากับเปอร์เซ็นต์ก็ ถือ น้อยกันอยู่ดอกแล้วนะครับเนาะเลขออกแนวนี้เนาะครับเนาะ ครับ ส่วนล่างผมบ่มีเวลาจับเลยครับ ช่วงนี้งาน ยุ่งมากนะครับนะ เกี่ยวข้าว ตากข้าวบ่มีเวลาว่างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมสิ มาคิด บ่หลักร้อยก็หลักหน่วยละครับ แต่พี่น้อง มักหลักใดก่อนครับ หลักหน่วยหลักร้อย หลักสิบเอาไว้ที่หลังนะครับเนาะ ครับผม งวดที่ผ่านมาผมมีเวลาลงให้คลิปเดียวครับ งานหลายครับพี่น้อง ทั้งงานสวน สวนฝรั่ง ครับพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็บ่ทันได้ลงให้นะครับก็ มา พบปะกัน ก่อนนะครับเนาะ ก็ ขอให้พี่น้องมีความสุข หน้าหนาวนี้ก็รักษาสุขภาพ แข็งแรงนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ